น่าทานไหมครับทานได้ทั้งข้าวต้มและข้าวสวยนะครับ สวัสดีครับพ่อวินนะครับวันนี้เราจะมาทำปลาอินทรีนึ่งกันนะครับ ส่วนผสมทั้งหมดมีดังนี้นะครับ เราจะเริ่มต้นด้วยการใส่ปลาลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยหมูนะครับเนื้อหมู ไม่ต้องพิถีพิถันก็ได้นะครับ เสร็จแล้วตามด้วยปลาเค็มนะครับใส่ลงไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะนำไปนึ่งนะครับโดยที่เราไม่ต้องใส่น้ำใส่ลงไปเลยนะครับ เพื่อนึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับให้สุกแล้วก็จะได้ทานได้ด้วยนะครับ เราจะใช้ซึ้งในการนึ่งนะครับใส่น้ำให้น้ำเดือดก่อนนะครับแล้วเราจึงจะเอา ลงไปนึ่งนะครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับและน้ำในปลาน้ำในหมูนะครับจะออกมานะครับจะมีความหวานนะครับน่าทานนะครับ ปลาของเราก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะยกออกจากซึ้งนะครับ น่าทานไหมครับทานได้ทั้งข้าวต้มและข้าวสวยนะครับ ส่วนผสมของน้ำจิ้มรสแซ่บมีดังนี้นะครับ เราจะใส่กระเทียมนะครับในครก พริกนะครับ เกลือนะครับ แล้วก็ตำครับ เราตำไม่ต้องละเอียดมากนะครับเอาหยาบๆพอ นะครับ เสร็จแล้วเราจะเทน้ำปลานะครับ คนนะครับ ตามด้วยมะนาวนะครับ คนนะครับคน ให้เข้ากันทุกอย่างนะครับแล้วเราจะตักใส่ชามนะครับ นี่คือน้ำจิ้มสูตรเด็ดของเรานะครับ ไว้ทานกับปลาได้นะครับ น่าทานไหมครับ เมนูนี้ทานง่ายอร่อยนะครับ มีของไม่กี่อย่างนะครับ ลองไปทำดูนะครับ ถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ขอบคุณครับ